ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เจอกันในอัปเดตทุกวันเสาร์ใน Pet Simulator นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เขามาอัปเดตเรื่องอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ April Fool Day Event นะคะ <laughs> ต้องมีแน่ๆ Pet Simulator 1 นะคะ เหมือนกับที่เรา spoil ไปในคลิปที่แล้วเลย แล้วก็มี Error Pet มี Error Egg ด้วยค่ะ Secret Door Secret Room ด้วยนะคะ แล้วก็มี Secret Egg ค่ะ โอ้ย น่าตื่นเต้นมากเลยอะ Secret Egg Fruit Booster หมายความว่ายังไงอะต้องใช้ผลไม้ในการ booster เหรอคะ Booster อะไรบ้างนะโอ้ทำไมรอบนี้อัปเดตมันเยอะมากเลยคะเนี่ย และต่อไปนะคะก็จะมี Error Breakable น่าสนใจค่ะ มี Pinball Rusher ด้วยนะคะ Infinity Pet โอ้โห อันนี้นี่เป็นอันที่เราคาดการไว้แน่ ๆ เลยค่ะ แล้วก็ New Fan Art นะคะ แล้วก็อีกมากมายนะคะ รอไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยนะคะ อุ้ยทำไมตึกมันไปอยู่ข้างบนนั้นอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย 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 <laughs> แล้วก็อุ้ยนั่นไงคะ โอ้ยจริงด้วยค่ะทุกคน เป็น area ที่เราอยากจะเปิดขึ้นมาทันทีเลยนะ quest แรกนะคะใน April Fool Day Event นะคะเขาบอกว่า Say April Fool ในแชทหนึ่งครั้งจะได้น้ำยา 100 อัน มันจริงปะเนี่ย <laughs> ไหนเราลองทำกันดูนะคะ อ่ะโอเค ลองดู เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ April Fool นะคะ ต่อไปก็กินผลไม้ 30 ชิ้น โอเค มา เข้ายังไม่ได้นะ quest ที่ 2 ทำ quest ที่ 2 กันก่อนเลย ผลไม้หมดหรือยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทุกคนเราปลดล็อกได้ skin Error แล้วค่ะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> เราต้องใช้ skin นี้ไปเรื่อยๆหรอ ได้ skin เป็น skin Error ซะงั้นนะคะ พอเราทานผลไม้ค่ะมันก็จะมี damage เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ 1.2 เท่า ถ้ากินกล้วยก็จะเป็น lucky เพิ่ม 1.2 เท่านะคะ ส้มก็จะเป็น diamond เพิ่ม 1.2 เท่าค่ะ แล้วก็ coin เพิ่มอีก 1.1 เท่านะคะ ส่วนสับปะรดเนี่ยเป็น speed เพิ่ม 1.1 เท่าค่ะ ผลไม้ดีขนาดนี้นี่เอง เก็บผลไม้ดูก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะได้ booster เพิ่มอีก โอ้จริงด้วยค่ะ ยิ่งผลไม้เยอะสะสมเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งมี booster เพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะ โอ้ สุดยอด นี่ผลไม้มีเต็มเลย super jump หรอ You got a super jump เอ๊ะ เราจะกระโดดสูงได้ไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย เก็บผลไม้ไปก่อนนะคะ โอ้ยงงกับอีเวนต์นี้มากเลยนะคะ ไม่รู้อันไหนของจริงของปลอม เฮ้ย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 ทุกคน <laughs> ทำไมตัวเราใหญ่อย่างนี้เฮ้ย ทุกคนคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวเรากลายเป็นยักษ์แบบนี้ เรากินผลไม้อะไรเข้าไปหรอ แปลกมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ โอ้โห นี่หรือเปล่า ที่เขาบอกว่า super jump เอ้ยอาจจะใช่ก็ได้ เอ้าโอ้ย แล้วเราก็กลายเป็นคนตัวเล็กค่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> กลายเป็นว่าผลไม้อันใหญ่กว่าเราทั้งนั้น โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกับอัปเดตนี้คะเนี่ย <laughs> ดูสิเนี่ย แอปเปิลลูกใหญ่กว่าเราอีก เราเหลือตัวกระติดเดียวทุกคน ความรู้สึกเหมือนเราได้ไททานิกมาประมาณ10 ตัวเลยนะคะ <laughs> อะไรของเขาครับเนี่ย <laughs> ดูสิ พรมนี่คืออันใหญ่มากเลยนะคะ ปวดหัว <laughs> แล้วเมื่อไหร่เราจะหายตัวเล็กแล้วเนี่ย หรือว่ามันเป็นแค่ error ของเกมเฉยๆคะ โอ้ย มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> ในวัน April Fool Day นะคะ ก็จะมี Infinity Pet Equipped นะคะ ใส่สัตว์เลี้ยงได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ มีแค่วันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้ได้แค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ แต่ gem ยังไม่บอกนะ เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย ลองกดดูนะคะ ราคา 10,000 Robux ค่ะ พอกินผลไม้นี่ speed เร็วมากนะ โอ้วิ่งยังเร็วกว่าใช้บอร์ดอีก มาดูกันว่ากล่องนั้นนะคะ จะทำให้เราได้อะไรเพิ่มนะ แต่มันอยู่ได้แป๊บเดียว Low Gravity Activate โอ้โห นี่ไงกระโดดสูง ก็คือไม่มีแรงโน้มถ่วงนะคะ กลายเป็นว่าเราก็สามารถกระโดดสูงได้เลย แล้วเราจะกระโดดสูงไปทำไมคะ เราจะกระโดดสูงไปทำไมอ่ะทุกคน กระโดดได้สูง นี่ได้อะไรได้อะไร โอ้ยตัวเล็กอีกแล้ว <laughs> โอ้ ตัวเล็กแล้วก็กระโดดได้สูงด้วยนะคะ ก็คือรวมกันได้นะ คุณสมบัติสามารถรวมกันได้นะ โอ้โห speed เร็วขึ้นด้วย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้โห กลับแทบไม่ได้เลยค่ะ อันนี้มี น่าจะได้10อันแล้ว ขอเป็นตัวใหญ่ได้ไหม โอ้ สุดยอด ขอเป็นตัวใหญ่ได้จริงๆด้วย <laughs> ชอบอ่ะ อยากเป็นยักษ์ กลายเป็นยักษ์ได้ด้วย ชอบนะคะ ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ เห็นมุมสูงดี ไม่อยากเป็นตัวเล็กกับเวียนหัว ผลไม้ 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 30 ชิ้นค่ะ ครบยังเอ่ย ใกล้แล้วนะคะ quest ที่2ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลย อุ๊ย กลายเป็นคนปกติแล้วค่ะ ตัวเล็กหรือเปล่า โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว ชอบมาก <laughs> ชอบเป็นยักษ์มาก แต่เดินช้านิดนึงอ่ะ แต่ว่าก็สนุกดี เราชอบนะ ดูสิสัตว์เลี้ยงของเรา <laughs> <laughs> ตัวเล็กกับตัวใหญ่ กระโดดสูง ตัวใหญ่ แถมยังกระโดดสูงได้อีก สุดยอด ลองมาเก็บที่นี่ดูนะ เผื่อจะมีนะคะ อีกแค่อันเดียวเองอ่ะ น่าจะมีนี่ไงมาละ เย้ ครบแล้ว April Fool Day Quest 2 ผ่านแล้ว ได้ 1 ล้าน gem โอ้สุดยอดมากไป มาต่อกันเลย จะมี quest ที่ 3 อีกเหรอเนี่ย โอ้โห มันยากอะไรขนาดนี้ มา quest ที่ 3 นะคะ พังเจ้ากล่องสมบัติ Error นะ ทั้งหมด 20 อัน เมื่อกี้เราพังไปหมดแล้วใช่ไหมพังให้หมดนะคะ โอ้โห อันนี้ก็ตัวใหญ่ เออ ตัวใหญ่ก็สนุกดีนะ โอ้โห ได้ skin Error มาด้วยค่ะ <laughs> เป็นไง เท่เปล่า skin Error ได้ตัวใหญ่ด้วย กินเข้าไปเยอะๆ ไม่รู้ว่า โอ้ เรียบร้อยแล้วเหรอ ปะผ่านแล้ว quest ที่ 3 มาดูกัน ชึบ โอ้โห เรายังตัวใหญ่จะเข้าตึกได้ไหมเนี่ย ไหนแอบดูสิ เย้ ผ่านแล้วมี 3 quest เท่านั้นนะคะ แต่ว่าต้อง <laughs> สงสัยต้องรอให้เราตัวเล็กก่อนมั้งเนี่ย ตัวสูงเท่าตึกเลยอะ <laughs> ดูเหมือนว่าเราต้องรอให้เราตัวเล็กก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่า โอ้ ตอนนี้ skin หายไปแล้ว เหลือแต่ตัวสูงเท่าตึก ยังไม่หายแล้วเข้าตึกไม่ได้ด้วย <laughs> เข้าไปข้างในกันค่ะหู เอา จริงด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมมันหน้าตาเหมือนกัน กับ Pet Simulator 1 เลยค่ะ ว้าว เหมือนมาก เหมือนสุดๆ นี่ เป็นการใช้ gem ในการเปิดนะคะ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ มีเจ้า Dog มีเจ้า Axolotl Dragon นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้าตัว Cat นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ Huge Cat ค่ะ ก็ใช้ gem ทั้งหมด 1,600 ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นตัวสีทองนะคะ ใช้ทั้งหมด 15,300 gem ค่ะ เราไปดูข้างในกันนะ เหมือนกันกับที่เราพามาเมื่อกี้เลยนะ โอ้ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกแฮะ อ๋อ แต่ตรงนี้เขาเปิดอะไรไม่ได้นะคะ แค่เหมือนยกเอาของ Pet Simulator 1 เนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น่าจะเป็น Secret Room นะคะ คิดว่าน่าจะใช่ค่ะไหนมันเข้าไปได้หรือเปล่า <laughs> พูดดีๆ พูดดีๆ เข้าไปไม่ได้หรอ เนี่ยเรามาดู ลองเปิดตู้นี้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราไปขายสัตว์เลี้ยงนะ ได้มาประมาณ 158 เปิดลองดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง ขออนุญาตเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะ ว้าวโหได้ Legendary มาเยอะมาก หรือจะเป็นเพราะโชคหรือเปล่า โอเค เรามาดูพลังของเขากันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวที่เป็น Mythical นะคะ ตัวธรรมดาอยู่ที่ 2.65 quadrillion แล้วค่ะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็น้อง Axolotl นะคะ ตัวที่เป็นตัวธรรมดา 591 trillion ค่ะ แล้วก็เป็นน้องหมานะคะ Error Dog นะคะ นี่เลย Error Dog นะคะ จะอยู่ที่ 301 trillion ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงของเรา เขาบอกนะคะว่าตู้ Secret เนี่ย มีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าเลยนะคะ นี่เลยนะ <laughs> พูดเพราะๆนะคะ please yes <laughs> ว้าว เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีโอกาสเพิ่มได้มากถึง 10 เท่าใช่ไหมไหนลองดูนี่นะคะ เขาบอกว่ามีโอกาสจับเพิ่มได้มากถึง 10 เท่านะคะ ดูราคาซะก่อน โอ้ยเพื่อนบัง มองไม่เห็นราคาเลยอะ่ะ น่าจะไม่เยอะประมาณ 40,000 นะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่เราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะ เขาบอกว่าอีเวนต์นี้นะคะ จะมีแค่ภายใน week นี้เท่านั้นนะคะ น่าจะมีแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นค่ะ เขาก็เลยอยากจะให้เรารีบเก็บสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่เลยนะ โอเค เราได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเอาสัตว์เลี้ยงไปรวมก่อนแล้วกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีใครเปิดได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือเปล่านะ เจ้า Error นะคะ นี่นะคะ เจ้า Error Cat มีคนเปิดได้แล้ว 3 ตัวนะคะ โอ้โชคดีมากอะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วก็บรรยากาศของ Pet Simulator 1 นะคะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ